อีกพิกัดที่อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ คุณครูกฤษฎาบุญช่วย ปักหมุดจุดช่วยเหลือรายงานว่า โครงการอันซีนถิ่นราศีสไลมอบน้ำใจฮักแพงแบ่งปันแด่พี่น้องผู้ประสบภัย เราจะฟันฝ่ามวลปัญหาไปด้วยกันค่ะ โดยการนำเวชภัณฑ์ยาไปมอบให้ชาวบ้าน ร่วมกับผู้บริจาคหลายองค์กร เพราะชาวบ้านในพื้นที่เริ่มจะเจ็บป่วยด้วยโรคน้ำกัดเท้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความช่วยเหลือถูกส่งต่อจากหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งจากเอกชนเครือข่ายองค์กร ต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน โดยมีสิ่งของจำเป็นเช่น รองเท้าบูท ยารักษาโรค อาหาร ยาทาป้องกันโรคน้ำกัดเท้า ข้าวสารอาหารแห้ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และของใช้จำเป็นค่ะ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่สำคัญนะคะ รวมถึงส้วมกระดาษ เพราะการขับถ่ายมีความลำบากอย่างมาก เนื่องจากชาวบ้านถูกน้ำท่วมเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้ว และน้ำที่ท่วมก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
โอ้ยน้ำเนี่ยมันมาไวโพดแต่วันที่หนึ่งคนนี้นี่มันไหลเข้ามานี่ตีสองเอาแล้ว เอารถนี้บ่ทันนี่
น้ำท่วมแล้วเป็นจั่งใดลำบากบ่
ก็ ว่าเพิ่นอยากได้มันก็อยากได้แล้วจะ อยากได้จังไดมันค่อยสิได้เขาเดือดร้อนกันหมดไผก็ได้
ตำบลกุงก็ได้รับ ความเดือดร้อนนะครับสำหรับน้ำท่วมในปีหกห้านี่ หนักที่สุดก็สิเป็นบ้านโนนสาดนี่แหละครับที่พาเขามาดูสถานที่นะครับครับตำบลกุงอ่าบ้านกุงนะครับ บ้านเมืองเก่าบ้านเกิ้ง บ้านมะลีนะครับในส่วนนั้นก็ถือว่าแต่ว่าหนักสุดนี่สิเป็นพื้นที่ของบ้านกุงนะครับหมู่สองหมู่สิบสาม นะครับที่ท่วม เกี่ยวกับ บ้านเรือนนะครับในส่วนของอที่ทำการเกษตรนะครับเสียหายประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ไร่นะครับในส่วนนี้สัตว์นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าต้องการฟางก้อนนะครับให้สัตว์นะครับเพราะว่าแต่คนก็ยากลำบากแล้วสัตว์ก็ยากคือกันนะครับในส่วนนี้
คุณผู้ชมคะข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมรายงานว่ามีพื้นที่น้ำท่วมทั่วประเทศรวม สามสิบ จังหวัด ซึ่งในจังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบสี่ อำเภอรวมกว่า สองแสน ไร่ค่ะ คุณผู้ชมคะ C-site ไทย พี บี เอส จับมือกับเครือข่ายจัดระบบข้อมูล ร่วมเป็นแพลตฟอร์มกลางค่ะ ปักหมุดสู้ภัยน้ำท่วมเราร่วมช่วยกันได้ หากคุณผู้ชมเป็นผู้ประสบภัย เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ กรอกข้อมูลพิกัดและความเดือดร้อน หรือหากจะร่วมให้ความช่วยเหลือก็สามารถเข้าดูพิกัด และประสานส่งต่อกับเครือข่ายในพื้นที่ได้ค่ะ